ตั้งแต่ยังไว้หาเธอ เธอ เธอ เธออยากเป็นเธอ ของหัวใจ คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร เธอทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกัน ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตจะขีดให้เราพบเจอจะรอเธอไว้ให้นานเท่านั้นเก็บไว้ เท่านั้นพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการใจที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตจะขีดให้เราพบเจอเจอ สิ่งใด
ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เห็นจะผิดอะไรที่พี่เสียกันแต่มันอาจจะไม่ดีไม่งามในสายตาใครก็แล้วมันผิดตรงไหนที่แค่ทำตามหัวใจแค่ปล่อยใจให้ใจได้เลือกเจ้าของของมันคนที่เขารักกันและฉันนั้นก็รักเขา เลยอย่าทำให้ความรักของเราต่างกัน ทั้งที่มันไม่เคยต่างกัน ก็เหมือนกันรักของเธอรักของฉันหรือรักแค่คน
ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วยกันร้องหน่อยนะ
ไม่ว่าใครที่รักถ้าหากมาจากหัวใจรักกันด้วยจิตใจด้วยใจที่แท้จริงมี แค่เพียงลองมองกันด้วยใจอาจจะเข้าใจกันดีในสักวันว่าความรักมันงดงามของมันไม่ว่าเกิดกับใคร
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ มากันเยอะมากเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับข้างบนด้วยขอเสียงหน่อย เออมันต้องอย่างนี้
ไปได้ไหมแค่ได้มองว่าเรารักกันเพียงเท่านั้นพอ
แค่เรารักกันก็พอแล้วนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับข้างบน
ครับสวัสดีนะครับซีกับนุนิวนะครับสวัสดีแจมสวัสดีฟิล์มด้วยนะครับเรียนเชิญนั่งกันก่อนเลยนะครับโอ้โหคุณมานี่เมื่อกี้อากาศเย็นๆตอนนี้คือแบบว่าอบอุ่นไปหมดเลยนะฮะหนุ่มฮอตเป็นแบบนี้นี่เองครับผมเชิญนั่งกันก่อนเลยสบายๆนะครับวันนี้ต้องบอกว่า
Test ครับอ๋อมาแล้วครับ ครับก็
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้งานเงินโอ้โหน่าจะเยอะเลยทีเดียว
เรื่อยๆเลย
เรื่อยๆเลยใช่ไหมเอาแล้วอย่างนี้เราได้พักผ่อนบ้างไหมอ่ะ
โอ้ยมีเวลาพักอยู่ครับ
ได้ไปเที่ยวใช่ไหมครับ
ล่าสุดเพิ่งไปทะเลมา
นี่ได้ไปทะเลมานะฮะมีเสียงกรี๊ดมาด้วยนะแล้วปกติคือชอบเที่ยวสไตล์ไหนครับถามทั้งสองท่านเลย
จริงๆเราสองคนแบบชอบเที่ยวหลายสไตล์มากเลยเนาะ เราไปแบบปีที่แล้วไปแบบทุกคนได้ยินไหมอะ ได้ยินเหรอ โอเค ปีที่แล้วไปต่างประเทศบ่อยครับ
อ๋อครับ
ใช่แต่ปีนี้อยากเที่ยวในเมืองไทย
เปลี่ยน feel บ้างนะ เปลี่ยน feel จากปีที่แล้วไปเที่ยวเมืองนอกมาปีนี้ก็เที่ยวไทยได้
ใช่อยากเที่ยวในเมืองไทยครับผม
เสียงคุณหล่อมากเลยนะครับผม จู่ๆก็เขินเลยนะฮะ
ใช่
จู่ๆก็มีความเขินเกิดขึ้น
มาจาก หาเรื่องเที่ยวหาเรื่องเที่ยว
โอ้เป็นแบบนี้นี่เองฝั่งนี้ครับผม ไปด้วยกันใช่ไหมครับแหมสุดยอดเลยนะฮะด้านนี้แหละครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
เที่ยวปกติแล้วคุณไปเที่ยว feel ไหนแนวไหนยังไงบ้าง
จริงๆผมอะเป็นคนเที่ยวในประเทศบ่อยแต่ตอนนี้อยากออกไปต่างประเทศบ้างแล้ว
เอาที่คุณแจมสลับกันนะฮะใช่ไหมฮะคือปกติแล้วนี่ด้านนี้คือปีที่แล้วเมืองนอกปีนี้เมืองไทย
อ๋อ
ฝั่งนี้คุณแจมมาปกติเมืองไทยคราวนี้จะไปเมืองนอกเหมือนกัน
ครับ ใช่ปกติเมืองไทยแต่ก่อนมีความฝันว่าอยากเที่ยวเมืองไทยให้ครบเนี่ยไปทุกภาคแต่พอไปครบเรียบร้อยแล้วอยากไปต่างประเทศบ้างตอนนี้
เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ใช่ครับ
นะครับคนนี้นะครับคุณฟิล์มครับผมเป็นยังไงบ้างครับปกติแล้วคุณเที่ยวแบบเป็นแบบไหนสไตล์ยังไงบ้าง
แจมเลยครับคือ มาก็ เราก็อยู่ประเทศไทยมานานเราก็ได้เที่ยวในประเทศค่อนข้างเยอะแต่ว่า ปีนี้ตั้งใจอยากจะไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
อ่า
อยากไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในหลาย ๆ ประเทศ เพราะว่ารู้สึกว่ายังมีอีกหลาย ๆ วัฒนธรรมอีกหลาย ๆ สถานที่ท่องเที่ยวที่พวกเราทั้งสองคนยังไม่เคยไปกัน
อืม
ครับ
คือก็ได้ไปด้วยกันบ้างอยู่แล้วครับตามโอกาสครับพี่อาร์มแต่ว่าพอมี
อ่าฮะ ใช่
ครับ
TRAVIZGO เนี่ยมันก็เลยทำให้เราทั้งสองคนมีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันมากขึ้น
ใช่
อ๋อเพราะว่าการวางแผนต่างๆเนี่ยมันก็สะดวกมันก็ง่ายไงที่
ครับ
ใช่ครับ
เดียว ครบจบเลยใช่ไหมฮะที่ TRAVIZGO อ่ะงั้นถามดีกว่าขอลงรายละเอียดนิดนึงแล้วคุณวางแผนการเที่ยวยังไงกันบ้างครับ
ใช่ครับ วางแผนการเที่ยวเหรอจริงๆในสไตล์ของผมนะผมเป็นคนที่ชอบไปเรื่อย
อืม
เที่ยวไปเรื่อย
ได้ทุก
และใช่ไปเรื่อยๆเลยครับ
ชอบหมดเลย ครับ
เป็นคนไม่มีแผนในชีวิตแต่ผมว่าพี่ฟิล์มมีแน่นอน
ยังไงครับพี่ฟิล์มเขาส่งมาให้กันนะทำไมก็เขินทำไมก็ไม่รู้
ไม่พี่บอกว่าพี่เป็นคนที่แบบมีแผนในเวลาวางต้องวางแผนไงเวลาไป
ครับ
แต่
ไหนไง
ครับน้องครับ
ยังไงครับ
หรือว่าจะไปกับผมโดยที่ไม่วางแผนเลยเลย
ไปด้วยกันได้แต่วางแผนเถอะ
อ่าเหรออ๋อโอเค
เพราะ
งั้น
เรามีTRAVIZGO แล้วเราก็ต้องวาง่แผนเราก็วางแผนได้ง่ายขึ้น
ใช อ่
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
า
โรงแรมตั๋วเครื่องบินสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงอีกหลาย
ครับ ที่พักนะ
ๆอย่างใช่ครับที่แบบ
อืม
เราสามารถวางแผนว่าเราอยากไปไหนนอนที่ไหนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงรวมถึงเป็นทัวร์ก็มี
อืม ครับ ครบเลย
ใช่ครับ
นะฮะ เขาก็ส่งมาให้กันเหมือนกันนะครับผม
ยังไงครับ
อืมอืม
ก็ปกติวางแผนเที่ยวยังไงล่ะครับก็ ก่อนอื่นต้องดูเวลาก่อนครับว่าเรามีเวลาว่างหรือเปล่าครับใช่ก็มันนะฮะคือหาเวลาครับแล้วก็
อืม อ่า
พอหาเวลาเสร็จถ้าเราว่างปุ๊บก็หาสถานที่ต่อครับ
ครับ
แต่ว่าสำหรับผมครับผมจะชอบดูฤดูด้วยครับ
โอ้ ละเอียดมากเลยนะ
แบบว่าถ้าเป็นช่วงปลายปลายปีหรือว่าต้นต้นปีที่ยังไม่ค่อยร้อนอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไปแบบ ทางเหนือหน่อย
อ๋อบรรยากาศชิลๆทำไมมีเสียงกรี๊ด
อยากจะไปครับใช่
ราวกับรู้ว่าไปอะไรยังไง อ่ะกลับมาที่ไปที่เหนือไปที่เหนือ
ครับไปที่เหนือครับ
ครับ
อากาศมันเย็นเลยครับ
อ๋อเป็นเพราะว่าอากาศต่างหาก
อืม
จริงเหรอครับ
อันนั้นเคยไปแล้ว ครับ <laughs> อ่ะต่อครับ ไปอีก
ไป เสียงเรียกร้องบอกว่าไปแล้วก็ไปอีกได้
ไปแล้วไปอีกแล้ว
เอ็นดูเอ็นดูครับผม
ครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าเป็น
ดูฤดูอ่ะ
แบบ ฤดูร้อนอย่างเงี้ยก็จะไปทะเลครับ
อ่า อ๋อ
ใช่
อุ๊ยถ้าไปทะเลก็เซ็กซี่นะ
คนเซ็กซี่ไม่ใช่ผมครับ <laughs> คนเซ็กซี่อยู่นี่
เหรอครับ คุณซีครับคุณซีครับ อุ๊ยจู่ๆก็รู้สึกจะร้อนขึ้นมาเหรอครับหรือยังไง
ไปไหนดีหนู ไม่จะบอกว่าพอหนูเลือกสถานที่เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราก็เลือกแอปครับแอปพลิเคชันนะครับผม
ครับ
TRAVIZGO
ครับ
เพราะว่าอย่างที่ฟิล์มบอกไปสะดวกสบาย แล้วก็เราก็ไปหาเรื่องที่พักด้วยนะครับผมและมี รถเช่าด้วยนะครับผมแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับครบจบในแอปเดียวนะครับผมจ่ริงๆอยากจะบอกว่ามี
นี
bonus code แบบเยอะมากเลย
ใช่ใช่ใช่
spoil
spoil เดี๋ยวเรา spoil เพียบชวนแฟนคลับไปเที่ยวกันดีกว่าครับทุกท่านครับเริ่มต้นนะฮะใครที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมล่องเรือยอชสุดชิลกับซีนุนิว
เรา spoil ได้
เอาแล้วอยากไม่อยากใครอยากบ้าง
อยากไปไหมฮะ จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนเหมือนกันนะที่ได้แบบไปเรือยอชต์กับแฟนคลับ
ต้อง เฮ้ยจริงเหรอ ล่องเรือลำเดียวกันน่ะเหรอครับ
ใช่ครับ ล่องลำเดียวกันครับลำเดียวกัน
ก็ต้องลำเดียวกันเนาะจะไปคนละลำก็คงไม่ได้นะ
ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน ใช่ครับ
นะฮะวิธีการ Super App นะครับหลังจากนั้นคุณชวนเพื่อนโดยการกดแชร์ลิงก์จาก TRAVIZGO นะครับและคุณก็แชร์ให้เยอะที่สุดให้คนเนี่ยมาร่วมสมัครดาวน์โหลดแอปนะฮะ TRAVIZGO นะครับผ่านการส่งลิงก์ของคุณนะฮะให้ได้มากที่สุดชวนให้ดาวน์โหลดให้มากที่สุดนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่4นะครับเพราะฉะนั้น 20 อันดับแรกที่ได้มีการเชิญชวนเพื่อนมาดาวน์โหลด TRAVIZGO มากที่สุดคุณจะได้ไปล่องเรือยอชกับทั้งสองท่านคุณซีนุนิวนั่นเองนะครับซากุระสุด exclusive นะครับกับ แจม-ฟิล์ม มาแล้วอยากไปละสิอยากไปละสิ
ไปด้วยกันไหมครับ ไปไปไป
อยากให้ไปนะ
ด้วยไปกันให้ไปครับ
ต้องไปด้วยกันนะครับต้องไปด้วยกันทำให้ได้แน่นอนนะฮะเรายังมีรางวัลพิเศษครับผมอีก300รางวัลนะครับสำหรับผู้ที่มียอด top สำหรับการชวนเพื่อนมาดาวน์โหลดสมัครสมาชิกใหม่ใน300อันดับแรกของแต่ละบ้านนะครับอันดับมากที่สุดในการชวนเพื่อนนะครับคุณจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นโตเกียวโอซาก้านะฮะชมซากุระสุด exclusive ง่ายๆเหมือนกันครับด้วยการชวนเพื่อนนะฮะส่งลิงก์จากแอปพลิเคชัน TRAVIZGO แล้วก็ไปชวนเพื่อนนะครับให้ได้มากที่สุด10คนที่ชวนมากสุดไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเขาทั้งสองคนนะครับ6วัน4คืนพร้อมกิจกรรม fan meet กับ แจม-ฟิล์มครับ31 มีนาคมถึง 5 เมษายน 2566 ที่คุณแจมคุณฟิล์มได้ร่วมกันสร้างสรรค์แบบสวยงามนะฮะอันดับที่1ของบ้านคุณซีคุณนุนิวก็จะได้ใบนี้เป็นเช่นกันนะครับ สวยงามมากๆเลยสวยทั้งสองแบบสวยทั้ง4ท่านเลยนะฮะและเดี๋ยวความชอบตอนนี้เชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับได้ถ่ายภาพผลงานของทั้ง4ท่านสักนิดนึงอุตส่าห์ตั้งใจทำกันสดๆแบบนี้นะฮะ ใบเดียวในโลกนะพูดเลยนะครับใครได้ไปนี่ไม่ต้องใส่สัมภาระเอาไปนอนก่อนนอนได้เลย คนอะไร ถ่ายรูปกับกระเป๋าเดินทางก็เซ็กซี่น่ารัก เอาที่ไหน คุณฟิล์มคุณดูเซ็กซี่มากแต่คุณแจมคุณดูสงสัยนะครับเมื่อกี้
สงสัยว่าผมทำอะไรอยู่
ก็เป็นสไตล์ของแต่ละท่านนะสดใสสดใสนะฮะบ้านนี้คือแบบว่า ขยี้หัวใจจริงๆนะฮะทั้งสองด้อมตอนนี้คือฟินกันสุดๆไปเลยนะครับ เรียบร้อยไหมครับทั้งสองบ้านนะฮะพี่สื่อมวลชนถ่ายภาพเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียนเชิญนะฮะ เรียนเชิญเดี๋ยวจะมาถ่ายภาพร่วมกันตรงกลางนะครับ เรียนเชิญ ด้วยกันนะครับ1 2 3พร้อมกันนะฮะ1 2 3 TRAVIZGO นะ1 2 3 1 2 3 Super App ครับแอปเดียวจบเลยนะฮะครบทุกมิติของการท่องเที่ยวนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะยิ่งใหญ่มากอ่ะ ว้าวว้าวว้าว มีแป้งยิ้มมาแล้ว มีซองแดงมาแล้วเกิดอะไรขึ้นด้านหลัง โอ้โหโอ้โห สิงโตมาแล้ว นี่คุณทรีตรุษจีนนะเนี่ย ตรุษจีนมาไม่ถึงจะเราเฉลิมฉลองก่อนแล้วครับผม โอ้น่ารักน่ารักมาก โอ้โอ้โอ้ยลีลาลีลาไม่ธรรมดา มาอีกหนึ่งซองอั่งเปาครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าว ฉลองยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะการเปิดตัวซูเปอร์แอป TRAVIZGO โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับทีมเชิดสิงโตของเราด้วยนะครับและขอเรียนเชิญผู้บริหารของเราครับเรียนเชิญคุณเจมส์ครับอั่งเปาซองแรกของเราครับ เรียนเชิญนะฮะคุณซีคุณนุนิวนะครับมาช่วยกันดูซิว่าอั่งเปาซองแรกจะเป็นอะไร เชิญครับคุณซีคุณนุนิวครับช่วยกันเปิดนะครับคุณเจมส์นะครับว่า big bonus ช็อตที่2ถือว่าเป็นซองอั่งเปาต้องมีอะไรพิเศษเชิญคุณแจมคุณฟิล์มด้วยนะครับ พร้อมไหมครับถ้าพร้อมเดี๋ยวเราจะดึงซองอั่งเปาพร้อมๆกัน โอเคทีละซองนะครับเริ่มจากซองนี้ก่อนถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เชิญคุณแจมครับ พร้อมนะครับ ทางคุณซีคุณนุนิวช่วยเลยฮะ1 2 3เฮ้ย นี่คือ อีก 10,000 point ครับผมปรบมือเลยฮะ แต่ 10,000 point จาก TRAVIZGO จะอะไรยังไงต้องรอที่ฝั่งนี้บ้างเชิญเลยครับอั่งเปานะฮะ ฝั่งของคุณแจมคุณฟิล์มครับ เรียนเชิญคุณเจมส์นะครับถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เชิญครับ ตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเฉพาะวันที่ 17 มกราคมเท่านั้นนะครับ เข้าไปนะฮะรับ big bonus นะครับ เฉพาะวันที่ 17 มกราคม อีก 10,000 point ปรบมือหน่อยครับ
คู่กันเร็วๆนี้เร็วจริงๆ อย่างแน่นอน
ครับ
ก็คือต้นปีนี้นั่นเองจะได้เห็นชมแน่นอนครับ spoil ได้แค่นี้จริงๆ
แต่รับรองว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริงมีอะไรให้ดูเยอะมากจริงๆครับ ว้าวแน่นอน ว้าว ครับ โอเคค่ะขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ insert ค่ะทุกคน
ครับ
ครับ